สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการมวยจริงสปริงนิวค่ะ
จริงสปริงนิว
ประจำวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 2557 หลังข่าวต้นชั่วโมงที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่จะล้วงลึกในเรื่องของล้วงลูกในเรื่องของข้อมูล
ครับ
มวยแบบว่าครบวงจรเลยทีเดียว
ครับผม
นะคะ
แฟนจอตู้อย่าเพิ่งไปไหนครับรอสักครู่นะครับ
แน่ ค่ะ นะคะ ไม่ต้องทานข้าวด้วย
กินไปด้วยดูไปด้วยก็ได้ครับมันมา
<laughs> ได้ถ้าจอตู้หรือว่าจะไปที่สนามมวยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะมีรายการที่น่าสนใจนะคะ เริ่มจากทางด้านรายการมวยดีวิถีไทยนะคะ ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 3 โมงจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ ต่อยทั้งหมด 4 คู่ค่ะ คู่นำนะคะเป็นแสนเดชเมืองดอกบัว วันนี้เจอกับเด่นมีชัยเพชรสุภาพันธ์กับพิกัด 109 ปอนด์ค่ะ
นี่คู่แรกนะครับ คู่แรกครับ แสนเดชเมืองหนองบัวนะครับเป็นเด็กจากอำเภอหนองบัวลำพูบอกชื่ออำเภอชื่อจังหวัดแน่นอนชัดเจนเลยครับผม
ค่ะ เรียบร้อยเลย นะคะ
วันนี้ครับพบกับเด่นมีชัยเพชรสุภานัน
นั่น
นะไม่ใช่เพชรสุภาพันธ์นะครับ
เขามีสอเพชรอุดรสอสุภาวันเอ็มมาผสมกันเลยเป็นเพชรสุภา ไปเปลี่ยนให้เขาเลย
ไปเปลี่ยนให้เขาเป็นทางการไปเลยโถ
ใช่ใช่ผสมกันเพชรสุภานัน
แน่นอนมากครับคุณเอมมา
ค่ะ
ครับแสนเดชครั้งสุดท้ายชนะคะแนนครับเพชรพะเยาสอศักดิ์พะเยานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชนะคะแนนครับไผ่ตันสิทธิ์ปอทนะครับ แล้วก็ชนะโจ้น้อยสิทธิ์ครูประพันธ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชนะน็อกยก3ครับแก่นศักดิ์กีฬาสปอร์ตครับที่ช่อง7สี
ค่ะ
นะครับ ส่วนเด่นมีชัยเพชรสุภานันท์นะครับ
ชนะก็
เป็นมวยเข่านะครับ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนครับนพเดช สิทธิ์คำนวณครับชนะนพเดชผัดแพ้ผัดชนะแล้วก็มาชนะช้างเผือกเล็กสกติกา
ค่ะ
แพ้น็อกยก2ครับเหนือเพชร เกียรติวิทยานะครับนี่คือฟอร์มหลังของมวย
ค่ะ สไตล์ของเหรียญมีชัยเป็นยังไงคะ
สไตล์เด่นมีชัยครับเป็นมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงปั้มเหนียวแน่นนะครับวันนี้
ค่ะ
เป็นสายของเพชรยินดีเป็นมวยสร้างในกลุ่มของเพชรยินดีนะครับส่วนแสนเดชเมืองดอกบัวนะครับก็เป็นมวยเข่าเช่นกันนะครับแต่ได้วันนี้เสียเปรียบรูปร่างนิดนึงนะครับน่าจะเหนื่อย
ค่ะ แล้วหัวใจใครดีกว่ากันสองตัวนี้
หัวใจแสนเดชดีกว่าแน่นอนครับมวยตัวนี้ดื้อนะครับ
ค่ะ
เหนียวแต่ยังไงผมชอบไปที่เด่นมีชัยครับเพชรสุภานันท์นะครับน่าจะชนะแสนเดชเมืองหนองบัวครับ
ค่ะ นะคะ ค่ะมาดูคู่ค้ำนะคะโรเล็กซ์ 12 พี่น้องค่ะวันนี้เจอกับเพชร2เมือง PK เกียรติตะวันกับพิกัด 117 ปอนด์ค่ะ นะคะ
มวยคู่นี้นะครับโรเล็ก 12พี่น้องครับ
เป็นไงบ้างคะ
เป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ
ส่วนเพชรสองเมืองนะครับพีเคเกียรติตะวันนะครับเป็นมวยซ้ายมวยคู่นี้โครงสร้างรูปร่างสรีระดีทั้งคู่นะครับ
ค่ะ
น่าเสียน้ำเลี้ยงอยู่ที่2ศิษย์2พี่น้องนะคุณเอม่าครับ
ใช่ใช่ใช่
เสียทีมเดียวด้วยรังมวยอย่างดีครับทำมวยส่งต่างประเทศอย่างเดียวครับค่ายศิษย์ 2พี่น้อง
ดีกว่า ค่ะ
ครั้งสุดท้ายนะครับของโรเล็กครับชนะคะแนนครับเพชรใต้เกียรตินดีที่ลุมพินีชนะคะแนนครับเพชรใต้2ครั้งติดแล้วชนะน็อกยก4ครับเพชรนาทีศักดิ์สมพรนะครับ
ค่ะ
ส่วนเพชรสองเมืองนะครับครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนสายลุงสอชัยเจริญ
เป็นไง ค่ะ
ชนะเพชรริมโขงชอพินราชชนะคะแนนเกรดเอซินบีมวยไทยชนะเกรดเอ2 ครั้งติดเลย
ชนะมาเยอะกว่าดูจากฟอร์มแล้วนะคะเพชรสองเมืองชนะมาเยอะกว่าแต่ไม่รู้ว่าชนะเนี่ยชนะตัวแข็งมาหรือเปล่า
ครับผม ครับผมแต่วันนี้นะครับผมเชื่อในการทำมวยของค่ายศิษย์สองพี่น้อง
เชื่อหน้าเสืออีกแล้ว
ครับเป็นมวยเข่าครับรูปร่างโครงสร้างดีมากครับโรเล็กเดินป้ายหน้าขวางแทงวันนี้ผมดูแล้วจะชนะครับเพชรสองเมืองพีเคเกียรติตะวัน
นะคะจะซื้อโรเล็กใส่เลยนะคะ
ครับผม
ถ้าเกิดใครชนะ
ราคาแพงนะคุณเนม่าโรเล็กครับ
นี่เป็นแสนเลยนะ
ไม่ใช่ไซโก้เอ้ยอะไรนะ
ไม่ใช่ใส่ไปบอกยี่ห้อเขา เอาของเขา
ต้องไปเก็บค่าโฆษณาที่โน่นนะครับ
นะคะแต่ทำไมมวยเดี๋ยวนี้เนี่ยเน้นที่หน้าเสือกว่าฝีมือนักมวยคะพี่ตี
ทุกวันนี้ครับมันเป็นองค์ประกอบนะครับเป็นองค์ประกอบอีกประกอบหนึ่งนะครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเปรียบเทียบแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ 20ได้ไหม 25ได้ไหม
คือมันก็มีส่วนนะครับอย่าง สมมุติว่า
ค่ะ
หน้าเสืออยู่ที่ฝ่ายแดง
ค่ะ
ฝ่ายน้ำเงินเนี่ย
เก่งมากเลย
อาวุธดูยังไงอาวุธก็ยังไม่แพ้
ค่ะ
อาจจะผมดูว่าชนะเยอะแยะแต่ฝั่งครับฝั่งกองเชียร์น่ะอาจจะอยู่ที่แดงยังได้เปรียบอยู่ในมุมหนึ่งนะครับราคาทำยังไงก็ไม่แดงเตะทีเดียวปึ้งกลับมาข้ามแดงได้เปรียบไอ้น้ำเงินเตะอยู่3
สูสีสูสี ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ยกครึ่งไอ้แดงทำแค่
นิดหน่อยนิดหน่อยได้แล้ว
กลางนิดเดียวครับข้ามมาละคือนี่คือหน้าเสือสิ่งแวดล้อมเป็นองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ หมายความว่าหน้าเสือทำให้คู่ตรงข้ามเหนื่อยกว่าปกติ
มีส่วนครับมีส่วนครับมวยที่หน้าเสือแข็งเนี่ยเด็กจะชก
นั่นเอง มีส่วน มันก็คือความน่าเชื่อถืออันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
ใครที่ทำมวยน่าเชื่อถือเนี่ยก็จะมีความน่าเชื่อถือเป็นเครดิตที่ดีให้กับนักมวยด้วย
ครับ ใช่ครับเลยกลายเป็นมวยหน้าเสือแข็งเขาเรียกมวยหน้าเสือแข็ง
นะคะ ค่ะมาดูคู่รองนะคะวันนี้ค่ะอีทีเพชรสมนึกนะคะเจอกับรุ่งเพชรไก่ย่าง5ดาวกับพิกัด127ปอนด์ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
อีทีเพชรสมนึกนะครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
เป็นมวยจากอำเภอเสลภูมิ นะครับเป็นมวยจากอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ ค่ะก็
เป็นมวยรูปร่างสูงใหญ่
มวยอีสานวันนี้นะคะ
ส่วนรุ่งเพชรไก่ย่าง5ดาวยิม
ค่ะ
ก็เป็นมวยจากจังหวัดมหาสารคามนะครับเอ้ยจากจังหวัดกาฬสินธุ์โทษทีครับ
ค่ะ ค่ะ
รุ่งเพชรบ้านปาบริการเดิมนะครับมวยคู่นี้เป็นมวยเข่าทั้งคู่นะครับเดินเกาะตีขวางแทงส่วนอีทีได้รูปร่างสูงยาว
ค่ะ
วันนี้ตีกันยันเช้านะครับมวยคู่นี้ครับ
<laughs> ตีกันอย่างเดียวเลยนะคะ
ไม่มีอย่างอื่นครับ
อาวุธอื่นไม่ต้องออก
ไม่มีครับไม่มีหมัดไม่มีศอกแน่นอนครับคู่นี้ท่านผู้ชมทางบ้านคอยดูก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีเข่านกหนึ่งยันยก5แน่นอน
นี่นะฮะ
แล้วเตะเนี่ยไม่เกิน10 ทีต่อ1ยกคอยนับได้เลยครับมวยคู่นี้
<laughs> ค่ะ
แต่วันนี้ครับผมชอบไปที่ความห้าวของเด็กครับชอบอีทีเพชรสมนึกครับน่าจะปราบมวยรุ่นพี่ได้
นะคะ
นะครับ
เน้นเข่านะคะเข่าเข้าสู้วันนี้เข่าเข้าแทงอย่างเดียวเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
มาดูคู่เอกของทางรายการค่ะเป็นมวยรอบ King Fight Kid นะคะซึ่งก็เป็นการพบกันระหว่างธงน้อยลูกบ้านใหญ่นะคะกับแก่นอีสานศิษย์เอกอุบลนะคะกับน้ำหนัก40 กิโลครึ่งเท่านั้นเองนะคะมวยรอบเด็กๆอนุบาลหมีน้อยแต่ว่าเก่ง
ครับมวยคู่นี้ครับธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับศิษย์เอกของป๋าโจลูกบ้านใหญ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
หมายมั่นปั้นมือว่าจะให้ดังขึ้นมาแทนพวกนรสิงห์
นี่ ผู้จัดการเขามีแล้วนะ
ใช่ครับ
อาจารย์ยศปรีดานะจ๊ะขอบอกอ๋อไม่ธรรมดา
อ๋อล่ะครับ เป็นมวยอยู่ในแผน สร้างของลูกบ้านใหญ่ครับเป็นมวยเด็กที่มีอนาคตนะครับต่อจากแสนพลลูกบ้านใหญ่ที่ต่อยช่องเจ็ดสีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มวย12ไฟไม่เคยแพ้ใครเลยแสนพลแล้วก็จะมีนี่แหละครับธงน้อยเป็นมวยที่มีอนาคตดาวรุ่งขึ้นมาวันนี้ครับพบกับแก่นอีสานศิษย์เอกอุบลนะครับ
นะเก่งมาก ค่ะ อืม
ลูกศิษย์ของพิษไขแสงทนายความเป็นมวยอยู่ในแผนสร้างของทีมงานเพชรยินดีเหมือนกันนะครับมวยคู่นี้ครับ
ค่ะ นะคะ
ธงน้อยเป็นมวยหมัดเตะขาต่อยหมัดอาวุธรุนแรงครับวันนี้ผมดูแล้วแก่นอุบลน่ะเป็นมวยเข่าเหนียวหนึบเตะซ้ายเดินถึงตัวไม่สนชนอย่างเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้ครับหน้าเสือแข็งมากๆนะครับ
ไปที่
ผมชอบไปที่แก่นอุบลครับ
แก่นอีสานศิษย์เอกอุบล
แ
ผสมให้เขาอีกแล้ว
ก่นอุบลศิษย์
ศิษย์ เอกอีสานเหรอคะโอ้อ่ะตกลงใครสลับไปสลับมาให้เรา
ครับ ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับงานนี้
<laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ไปเล่นการสลับคำนักมวยให้นามสกุลนักมวยนะคะเอาเป็นว่าดูที่น้ำเงินแล้วกันง่ายสุด
ครับ ชอบไปที่น้ำเงินครับ
นะคะ ค่ะก็นะคะเป็นการวิเคราะห์ของวันนี้และอยากรู้ว่าทีเด็ดวันนี้นะคะอยู่ที่ใครคะ
มวยวันนี้ทีเด็ดครับผมชอบไปที่ ET ครับ
ET ตัวเดียวอันเดียวเลย
ครับ
ทำไมถึงชอบ ET เป็นทีเด็ดเป็นพิเศษ
เพราะเป็นบ้านเดียวกับผมครับ
นี่ตอบเหมือนอาจารย์ยศปินเมื่อวาน
ก็เหมือนอาจารย์ยศปรีดาครับ
ตอบว่าง่ายๆเลยเหตุผลก็คือ
ไม่มีอะไรเจียปนครับ
ฝีมือมวยไม่เกี่ยว
ไม่มีอะไรเจียปนครับ
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน
เชียร์กันไว้ก่อน
คือจริงๆแล้วน่ะ ET เพชรสมนึกน่ะ
ค่ะ
เป็นมวยค่ายเดิมของสลาวุธ
อ๋อ
พิทักษ์ป่าผาแดงหรือยอดอาวุธ
ค่ะ ค่ะ
เพชรสมนึกหรือ
ค่ะ
ยอดอาวุธสเยาวลักษณ์เดิมซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรสมนึกนี่แหละครับ
อ๋อนะคะเน้นมวยบ้านเดียวกันเชื่อถือความมั่นใจว่าคนบ้านเดียวกันนี่เก่งที่สุดนะคะ
แกทำมวยมีคุณภาพครับ
เอาเป็นว่านะคะมองไว้ที่ ET นะคะช่วงนี้นะคะเราจะพักการวิเคราะห์ฟันธงไว้สักครู่นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับช่วงหน้าของทางรายการนั่นก็คือช่วงมวยจรัสแสงจะเป็นใครติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
DJ D-Max in the mix. The mix.
Baby, let me put your panties to the side. I'ma make you feel alright. 'Cause I'ma give you what you need, yeah. Mommy, you remind me of something, but I don't know what it is.
มวยจรัสแสงในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาพูดคุยกับรุ่งเกียรติ ซากามิค่ะแหมสวัสดีค่ะฟอร์มกำลังดีเลยทีเดียวเมื่อกี้เห็นแอบซ้อมอยู่เตะป้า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 กระโดดเชือกนี่โอ้โหสุดยอดเลยเป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ
ครับผม เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยไหม
ครับผม
ดูเหงื่อออกไอ้นี่เหงื่อจริงนะท่านผู้ชมคะไม่ใช่น้ำนะคะปกติเนี่ยเราซ้อมหนักทุกวันไหมคะ
เหนื่อยครับ ทุกวันครับเช้าเย็นครับ
โอ้โห แล้วยิ่งช่วงที่จะมีรายการนี่ยิ่งหนักเลย
มีรายการหนักมากครับ
ถ้ามีรายการนี้ต้องดูแลในเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้างคะนอกจากซ้อมเนี่ย
ก็ เรื่องอาหารการกินพวกแบรนด์นมบำรุงทุกอย่าง
ค่ะน้ำหนักมีปัญหาไหมเนี่ย
ก็ไม่มีครับ
สบายสบายโอ้โหเรียกว่าไฟต์นี้เนี่ยนะคะสู้สุดติ่งเลยนะคะสู้จนไส้ติ่งเลยทีเดียว
ครับผมสบายสบาย สู้สุดชีวิต
<laughs> สุดชีวิตเลยเป็นแฟนๆให้กำลังใจได้เลย
ครับผม
นะคะสำหรับไฟท์ที่จะถึงนี้
ไปถึง
นะคะแล้วปกติเนี่ยนะคะ เราต่อยมวยมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ก็ประมาณ15-16 ปีแล้วครับ
โอ้โห15-16 ปีนะคะ มีไฟท์ไหนที่เราภูมิใจมากที่สุด
ก็มีไฟที่ต่อยลุมพินีครับ
ค่ะ
ได้ อะไร แม่ไม้มวยไทยยอดเยี่ยมประจำปีครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ ได้ทั้งรางวัลแม่ไม้มวยไทยยอดเยี่ยมประจำปี วันนั้นเนี่ยอาวุธไหนที่เข้าตาเลยอ่ะ
ก็สลับกระโดดเข่าลอยครับใช้แม่ไม้มวยไทยชายา
อ๋อ มีพื้นฐานมวยไทยชยามาก่อนก็เลยสลับกระโดดเข่าลอยเลยทีเดียว ได้รางวัลไปเลยทีเดียวนะคะ
ตอนนี้ติดใน YouTube ติดอันดับหนึ่งของมวยไทยครับประเทศไทยครับผม
จริงเหรอคะโอ้โห นี่แหละค่ะ ไม่ผิดคนละค่ะที่มาสัมภาษณ์ถึงความจรัสแสงเจิดจรัสในวันนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับไฟที่ผ่านมาเนี่ยมีไฟไหนที่เรารู้สึกว่าต่อยยากที่สุดอ่ะมวยแบบไหนที่ต่อยยากอ่ะ
ไม่มีครับ
ต่อยง่ายคือต่อยพอแก้ทางไปได้เรื่อยๆเลย
ครับผมเพราะเราศึกษาคู่ต่อสู้จากใน YouTube ครับ
และปกติเราเป็นมวยแนวไหนคะ
ก็ฝีมือคลาสสิกครับ
นี่แอบมีวงเล็บคลาสสิกด้วย <laughs> และเจอมวยแบบไหนที่แบบว่า
ครับผม
เราแก้ทางค่อนข้างยากอ่ะมีไหม
ก็ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
อ๋อ อันนี้เราต้องการบ้านหนักนิดนึงนะคะ แล้วก็ไฟท์ที่เราจะเจอเนี่ยกับเนี่ยเจอใครล่าสุด จะเจอใครเนี่ยรายการต่อไปเนี่ย
ล่าสุดก็เจอแชมป์ปูนเสือของช่อง 7ครับ
โอ้โห น่ากลัวไหม
ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันครับล่าสุดไปแพ้เขาที่บ้านเขามา
อ๋อ
ว่ามันชนะยากไปต่อยในบ้านเขา
แต่วันนี้ไม่เป็นไรล้างตาล้างตา
ล้างตาแน่นอนอยู่แล้ว
ล้างตาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าฟิตซ้อมมาอย่างดีเลย เอ๊ะ ฟิตซ้อมดีขนาดนี้นะคะ แม่ไม้มวยไทยก็เยอะขนาดนี้ มีนักมวยคนไหนเป็นไอดอลเป็นเหมือนกับว่าเราชื่นชอบแล้วก็แอบนำเทคนิคเข้ามาใช้บ้างไหมคะ
ก็ต้องยกให้คนนี้เลยจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์
โอ้โห ทำไมจะชอบลูกอะไรของเขาเนี่ย
พอเขาอาวุธหลากหลายมีทุกอย่างเลยครับพวกแม่ไม้มวยไทย
ค่ะ
เขาเวลาเขาต่อยเขาใช้อาวุธแม่ไม้มวยไทยโบราณเวลาขึ้นต่อย
อ๋อเวลาต่อยก็เลยดูคลาสสิกสวยๆเราก็เลยอยากเป็นแบบนั้นบ้าง แต่เชื่อว่าเป็นได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะคะ บนเวทีและรับรองแม่ไม้มวยไทยครบเครื่อง
ครบเครื่อง
อาวุธก็ไม่หาย พลังก็ไม่หาย ความสดก็ยังอยู่
ครับ
ใช่ไหมคะเอาละค่ะ ฝากถึงอะไรนะคะ ไปยังคู่ซ้อมของไอ้คู่ชกของเราดีกว่า
ก็เตรี
คู่ชกของเราใคร
ยมตัวให้ดีครับแม่ไม้มวยไทยของผม จะใช้กับคุณ เมื่อขึ้นบนเวทีรับรองหลบให้ได้หลบให้ทันหลบให้ดีแล้วกันครับ
รับรอง นี่ฝากถึงแฟนๆนิดนึงค่ะที่กำลังติดตามผลงานของเราอยู่อะค่ะ
ครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แม่แฟนมวยชาวภาคใต้แล้วก็ ที่ชื่นชอบรุ่งเกียรติ ซากามิครับเชียร์ได้เลยครับอาทิตย์ที่30ครับช่อง
ค่ะ
7ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะไอ้ไม่มวยไทยนี่จับต่อทดสอบ
ขอบคุณครับ
Know your name.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของมวยจริงสปริงนิวนะคะกับช่วงการวิเคราะห์ฟันธงนะคะศึกมวยไทย7สีนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะมวยจระแสงที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่ก็ต่อยนะคะในรายการนี้คู่รองด้วยนะคะรุ่งเกียรติ ซากามิฟิตซ้อมดีนะซ้อมหนักมาก
ครับ คือเป็นมวยที่ใช้ศิลปะมวยไทยได้ดีมากนะครับ
ค่ะ
มีเข่าลอยมีศอกกลับมีจระเข้มีทุกอย่างนะครับ
นี่ ค่ะ
เข่าคู่เนี่ยนนทกิจโดนเขาปลายคางทีเดียวเมาเลยครับวันนั้น
<laughs> แต่วันนี้เห็นบอกว่าเป็นศึกการแก้มือใช่ไหมคะแก้ทุกคู่ไหมคะพี่ตี
ครับ ไม่ครับมา
เกือบ
มีคู่ที่สองครับยังไม่เคยเจอกันคู่แรกเจอกันที่สนามมวยลุมพินีมาก็เสมอแล้วก็มีเสมาเพชรกับรุ่งเกียรติครับต่อยที่พิษณุโลกแก้มือกันโชคปีชาก็เคยแพ้ลุงเพชรที่พิษณุโลก
นะคะ ก็แก้มืออีกแล้ว นะคะ นี่ นะคะมาดูคู่แรกนะคะนำรายการอีกครั้งหนึ่งนะคะย้ำอีกทีหนึ่งเพชรทุ่งยั้งกีฬาสปอร์ตค่ะวันนี้เจอกับคมกริชอขวัญทองนะคะกับพิกัด107 ปอนด์ค่ะ
ครับ ทุ่งยั้งกีฬาสปอร์ตครับลูกศิษย์ของพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตนะครับส่วนคมกิจออกขวัญทองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นมวยสุราษฎร์ครับซ้อมอยู่อำเภอค่ายเกียรติรัชดานะครับ
ค่ะคุณสุทธิเดชแสงเดชนะคะเป็นหัวหน้าค่าย
ครับผมสามฟอร์มหลังของเพชรทุ่งยั้งนะครับชนะ TKO ยก4ครับบุรีรัมย์ศรีประภายิมนะครับ
ที่จังหวัดนนท์นะคะ
ชนะนาตาลีนะครับ
ที่ช่อง7นี่แหละ
ครับแพ้คะแนนแสนผลลูกบอลใหญ่
นี่ช่อง7เหมือนกัน
แล้วก็ไปเสมอ คมกิจที่สนามมวยลุมพินี
ที่ TGN นะคะ
ครับผมส่วนคมกิจครับครั้งสุดท้ายชนะคะแนนสิงห์ดำศรีพนมยิม
นู่นแหละค่ะใต้เลยสุราษฎร์ค่ะ
ครับแล้วก็ชนะคะแนนครับเพชรพรสิริสอภูมิพันธ์
ค่ะที่นครศรีนะคะ
แล้วก็ชนะเลิศสอเทียนโพแล้วก็มาเสมอ
ค่ะ
เพชรทุ่งยั้งกีฬาสปอร์ตที่สนามมวยลุมพินีครับ
และดูนะคะสถิตินี่นะคะไปแต่ใต้วันนี้ขึ้นมาต่อยกรุงเทพเป็นไง
ครับส่วนคมกิจเป็นมวยที่จากสุราษฎร์ธานีเพชรทุ่งยั้งเป็นมวยจากเหนือเขาเรียก
ค่ะ ค่ะ เหนือเสือใต้
สิงห์เหนือกับเสือใต้นะครับมวยคู่นี้วันนั้นครับเกมการชกที่สนามลุมพินีครับต่อยกันสนุกมาก
ค่ะ
คมกิจเนี่ย3 ยก ไปถึง
เป็นไงคะ สุวรรณภูมิแล้ว
คอหอยแล้วครับ ดูเพชรทุ่งยังไม่มีรูสู้เลยนะครับวันนั้นโดนเตะโดนต่อยรอบเป้า
โอ้โห เกือบน่วมใช่ไหม
ครับแต่ว่า
มาพลิก
ไม่รู้ว่าเสียคำจันเอาอะไรให้กินครับ
<laughs>
4-5 เดินชนคมกิจออกอาการแกว่ง
นี
นะออกการยุบ่ไปเห็นวันนั้นครับ
แสดงว่าเขาแอบมีฮึดปลายนะ
ครับผมเป็นมวยเด็กเพชรทุ่งยังเป็นมวยที่เด็กที่มีความพยายามสูงนะครับ
มีตีนปลายนะ ค่ะ
วันนั้นเดินเบียดเดินต่อยท้องต่อยหน้าเตะขาต่อยหมัดอัดไปอัดมาหมดยก
โอ้โห
ยันกันไปยันกันมา ท่านเปาบุญจิ้นลุมพินี
หายใจเลย
ไม่รู้จะออกใครชูเสมอดีกว่านะครับ
นะคะ
วันนั้นชูเสมอกันที่สนามลุมพินีแต่วันนี้ครับการเตรียมตัวผมชอบไปที่อาวุธมวยความฉลาด ผมชอบไปที่คมกิจครับวันนี้จะได้เปรียบลูกศิษย์พ่อเลี้ยง
โอ้โหไอ้มาชอบมวยหัวใจอะนะคะชอบเพชรทุ่งยั้งดีกว่านะคะเขาบอกว่าหัวใจใหญ่กว่าตับนะคะแล้วก็คือชอบลุ้นน่ะชอบลุ้นยกปลายดีกว่า
ครับ แต่ช่องเจ็ดสีต้องทรงนี้แหละครับ
ตรงนี้
ทรงเพชรทุ่งยั้งครับ
นะคะอาจจะมาแรง
เตะนิดเตะหน่อยเคลียร์ชาวบ้านก็เฮ้เฮ้เฮ้เลยแล้วก็ชนะ
คู่ที่2ค่ะคู่ค้ำนะคะอนุวัฒน์หนุ่มยีนตะวันนานะคะวันนี้เจอกับโชคพิชิตเจียวมุกดาหารกับพิกัด107 ปอนด์ เป็นไงบ้าง
อนุวัฒน์สิทธิ์หอมหรืออนุวัฒน์หนุ่มยินตะวันนาเดิมนะครับวันนี้ครับคู่นี้มีการต่อน้ำหนักกัน1ปอนด์ครับ106ต่อ107นะครับ
ค่ะ อืม
โชคพิชิตเจียวมุกดาหารหรือโชคพิชิตเพชรมีเพียรเดิมหรือยอดหอแก้วเดือนอ้ายมุกดาหารเดิมนะครับเป็นพื้นเพมวยตัวนี้แต่ก่อนเป็นมวยของผมอยู่กับผมมาก่อนนะครับตั้งแต่25กิโลแต่ณวันนี้ก็เขาโตใหญ่
ค่ะ ค่ะ โกอินเตอร์แล้วโกอินเตอร์แล้ว
ครับอยู่กับป้านะครับ
ค่ะ
อยู่ในแผนอยู่ในการสร้างของป๋าชุนนะครับ
ค่ะ
โดยมีลูกพี่ผมคือเดียเจ็ดเพชรเป็นคอยดูแลอยู่นะครับ
ค่ะ
มวยคู่นี้อาวุธรุนแรงนะครับอยู่ที่อนุวัฒน์สิทธิ์หอมเป็นมวยที่เตะขาต่อยหมัด
อืม ค่ะ บูบูหน่อย
เหนียวหนึบนะครับ
กระดูกแข็งไหมคะ
กระดูกแข็งโป๊กนะครับ
อืมนี่
มวยคู่นี้ครับถ้าโชคพิชิตเนี่ยหัวใจไม่ด้านพอวันนี้
สู้ไม่ได้
ผมดูว่าเหนื่อยแน่นะครับโดนเตะขาต่อยหมัดจะทนอยู่ได้ไม่ได้
อืม
แต่ว่าอนุวัฒน์ก็ระวังศอกนะครับ
ค่ะ
โชคพิชิตมีศอกเป๋อมาอย่าวิ่งไปชนศอกของโชคพิชิตมีสิทธิ์หล่นได้เหมือนกัน
อย่านะอย่านะอันนี้อาวุธมวยคนนี้จะครบกว่าใช่ไหมคะโชคพิชิตเนี่ย
นะครับ โชคพิชิตได้เปรียบ1ปอนด์ได้เปรียบรูปร่าง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ครับต้นอนุวัฒน์ต่อยไม่หล่นเตะขาไม่เจ็บวันนี้ผมดูเหนื่อยครับผมชอบไปที่โชคพิชิตเพชรมีเพียรครับ
อืม นี่นะคะชอบมวยสร้างของเกียรติเพชรดีกว่ามั่นใจในการทำมวยของเกียรติเพชร
ยังไงก็ต้องชอบ ครับ
นะคะมาดูนะคะคู่ที่3นะคะเป็นคู่รองค่ะเสมาเพชรสชาวลิตนะคะวันนี้เจอกับรุ่งเกียรติ ซากามิค่ะ
เสมาเพชรสชาวลิตครับเสือตัวที่12นะครับเป็นมวยจากจังหวัดเชียงรายครับ
อืม ค่ะ
รุ่งเกียรติ ซากามิครับลูกศิษย์ของทนายต่อยครับ ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อิมิเนนแอร์ค่ะ
อีมินแอร์นะครับอยู่ในทีมงานของหมู่บ้านกลุ่มพลเมืองดีนะครับท่านเป็นโปรโมเตอร์ด้วยมวยคู่นี้พูดถึงแล้วครับรูปร่างศีระครับเสมาเพชรมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรง
ค่ะ
วันนี้ครับ เสมาเพชร กับรุ่งเกียรติ
จะ ค่ะ
จะใช้ศิลปะมวยไทยได้หรือไม่
นะคะ
จะทนหมัดซ้ายได้หรือไม่นั่นคือปัญหานะครับนั่นคือ
นะ เพราะว่าอันนู้นมาลูกหนักเต็มๆเลยนะ
ครับ
มาแต่ลูกนี่แบบสะเทือนเหมือนกันนะ
ครับคือรุ่งเกียรติเนี่ยเป็นมวยที่ใช้ศิลปะมวยไทยมีศอกกลับมีเข่าลอยมีเตะก้านคอมีครบเครื่องแต่ว่าพอโดนบี้หนักๆโดนอาวุธแรงๆยอมแล้วจ้า
ค่ะ ครบ อืม ก็น่วมเหมือนกัน <laughs> สวัสดีค่ะ
คือแบบ เรี่ยวแรง 4-5 จะไม่ค่อยจะดีแต่วันนี้ครับมวยเสมาเพชรน่ะไม่ใช่มวยเข่า
ค่ะ
คือรุ่งเกียรติน่ะไม่เกียรติที่สุดคือเข่ามวยเดินเกาะเดินตีถึงตัวรุ่งเกียรติจะไม่ค่อยชอบแต่วันนี้มายึกยักยึกยักกูทีมึงทีแต่ว่าถ้าเสมาเพชรต่อยไม่หล่น
อืม ไม่ชอบ
วันนี้ครับผมชอบไปที่ความเป็นมวยอาวุธมวยหลากหลายกว่าผมชอบไปที่รุ่งเกียรติ
เป็นของรุ่งเกียรติ
ซากามิครับ
นะคะ
น่าจะชนะเสมาเพชรเสือตัวที่12ครับ
ชอบมวยจรัสแสงของเราก็บอกมาเถอะค่ะพี่ตีเพราะว่าตั้งแต่รายการมวยเรานะคะต่อยเอามาออกมวยจรัสแสงตรงกับพันต่อยนะคะรู้สึกว่าจะไม่เคยพลาดนะคะกลายเป็นมวยชี้เป้าไปแล้วตอนนี้
ครับ อ๋อ
เขาจะเปลี่ยนให้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะมองไปที่รุ่งเกียรติ ซากามินั่นเองนะคะมาดูคู่เอกของวันนี้ค่ะโชคปรีชาศิษย์นายกทวีปพงศ์นะคะเจอกับรุ่งเพชรเพชรเจริญค่ะ
ครับ มวยคู่นี้เคยต่อยกันพี่พิษณุโลกนะครับโชคปรีชาเคยโดนรุ่งเกียรติน็อกยก3มานะครับวันนี้ป๋าเขาเห็นว่าวันนั้นต่อยกันสนุกแลกกันได้เสียก็เลยนำมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันทั่วประเทศนะครับว่าโชคปรีชาศิษย์นายกพงศ์หรือ
ค่ะ ค่ะ
โชคปรีชากรสกุลเชื้อเดิมนะครับพบกับรุ่งเพชรเพชรเจริญนะครับเสือตัวที่ 13 ครับ
ค่ะ ค่ะ มีแต่เสือต่อยวันนี้
วันนี้ครับแชมป์ปูนเสือลง2ตัวเลยนะครับ
ค่ะ
มี12กับ13นะครับเหลือตัวที่14กำลังจะมานะครับรอสักครู่
ค่ะ นะอาจจะเป็นสราวุธนี่
เสือตัวที่14คือสกุลชัยครับ
อ๋อค่ะ
ได้แชมป์ไปหยกๆนะครับต้องรอสักครู่
อ่ะ
วันนี้ครับ โชคปรีชาก็ต้องบอกอยู่แล้วว่าเป็นมวยหมัดหนักรุนแรงนะครับ เป็นมวยเหนียวหนึบต่อยพวกวันฉลองผ่านมาหมดนะครับ
ผ่านมวยดีๆมาเยอะนะคะ
ครับการผ่านมวยดีกว่ากระดูกชื่อชั้นมวยดีกว่าวันนี้ครับรุ่งเพชรเป็นมวยจังหวะฝีมือมีลูกถีบตีนหน้านี่อันตรายวันนี้
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
มวยหมัดจะโดนถีบ
ล่วงหรือไม่
กระเด้งกระดอนหรือเปล่าแล้วมีศอกสลับวันนี้ครับถ้าโชคปรีชาไม่พลาดไปโดนก่อนเหมือนครั้งที่แล้วครับวันนี้
ค่ะ สนุกแน่เลยคู่นี้ ค่ะ
ผมยังชอบโชคปรีชากรสกุลเชื้อครับน่าจะชนะรุ่งเพชรเพชรเจริญ
ค่ะ คือเน้นกับคนที่เคยผ่านมวยดีๆมาเยอะนะคะกระดูกดีกว่านะคะ
ครับกระดูกการผ่านมวยดีกว่าครับ
มาดูทางด้านนะคะความคิดเห็นของทางอาจารย์ยศปรีดาแพรทองคำกันบ้างนะคะว่า มวยวันนี้เนี่ยอาจารย์จะชอบใครบ้างนะคะแล้วก็ใครจะเป็นฟอร์มเด็ดที่โดนใจอาจารย์ตอนนี้นะคะสายของอาจารย์พร้อมแล้วค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีคุณตีคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เอมม่า
อาจารย์
ค่ะอาจารย์คะวันนี้นะคะชอบใครบ้างคะเพชรทุ่งยั้งกับคมกริชชอบใครคะ
สวัสดีครับ
ชอบกีฬาสปอร์ตของเสี่ยคำจันทร์นะ
ชอบอะไรของเขาคะ
กีฬาสปอร์ตนะฮะเพชร
ชอบเสื้อ
ค่ะ
ทุ่งยาง
ชอบเสื้อครับ
ชอบเสื้อ
ชอบสีเสื้อฮะประเภทเตะหนักต่อยรุนแรง
น่าจะได้เปรียบกว่า
ครับ
นะคะคู่ที่สองค่ะอนุวัฒน์กับโชคพิชิตล่ะคะอาจารย์ชอบใครคะ
ชอบโชคพิชิตครับ
นี่นะคะทำไมถึงชอบ
เจียวมุกดาหารนะไม่แน่ใจว่าตามคุณตีหรือสวนคุณตีนะฮะ
ตามไหมคะ
ตามครับตามครับ
ตาม
ตามนะฮะ
เสมาเพชรกับรุ่งเกียรตินะคะจะตามชอบตามเอมม่าหรือเปล่าคะ
ผมชอบ รุ่งเกียรตินะฮะแล้วก็หรือซากามินะฮะ
ชอบ นี่
ชอบบางเฉียบเหรอ
ไม่กล้าสวนเอมม่านะต้องตามกันไปแล้ว
อาจารย์ชอบบางเฉียบเหรอครับ
ชอบ
ใช่ครับเพราะสรรพนามไม่ได้ใช้อยู่
บางเฉียบซากามิ
ใช่ไหมบางเฉียบ
แล้วแหละครับ
เขาจากเคยขายแอร์มาขายเป็นบางเฉียบแล้วนะคะชอบ
ครับ
ไม่ก็หนักเอาว่าเอมม่าน่าจะออกมวยจรัสแสงไง
ใช่ใช่อ๋อเชื่อมั่นในมวยจรัสแสงของเรา
เชื่อมั่นในมวยจรัสแสงนะคุณตี
ครับ
ค่ะชอบ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมสวนไปหงายท้องนะ
ค่ะตั้งแต่อาทิตย์นู้นเลยค่ะอาทิตย์ก่อนนู้นเลยนะคะตั้งแต่ดาวพยัคฆ์เลยอ่ะ
ฮะ ครับ
แสดงว่าอาจารย์รักษาสถิติไว้ดีมากเลยครับ
ดีมากเลยนะ
แพ้เรียบเลย
ค่ะมาดูโชคปรีชากับรุ่งเพชรค่ะอาจารย์ชอบใครคะ
ถึงแม้ว่ามันจะเลยเดือน6ไปหลายเดือนแล้วนะ
ค่ะ
ผมยังชอบรุ่งเพชรนะ
ชอบรุ่งเพชรเอาให้
ไม่แน่สงสัยจะสวนกับอาจารย์ตีหรือเปล่า
สวนครับมวยคู่นี้ครับ
สวน พี่ตีลองทายว่าทีเด็ดอาจารย์จะชอบใครทีเด็ดเลยอ่ะ ให้พี่ตีทายก่อน
ผมทายนะผมอาจารย์ต้องชอบรุ่งเพชรแน่เลย
ค่ะ ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ชอบฮะผมชอบรุ่งเกียรตินะตามเอมม่าไปฮะ
นี่ ถ้าตามเอมม่านี่
อาจารย์แตกแถวเลยนะ
ตามเอมม่าไปฮะ
อาจารย์แตกแถวเชื่อมั่นในมวยจรัสแสงของเรามากกว่านะคะ
เพราะเข็ดเลยฮะอาทิตย์ที่แล้วนี่ นะฮะ
<laughs> ค่ะตัวเดียวอันเดียว
ครับ ผมสองเสียงยังสู้เอมม่าเสียงเดียวไม่ได้เลยฮะ
นี่นะคะรุ่งเกียรติ ซากามิแน่นอนนะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะและสำหรับทีเด็ดของพี่ตีวันนี้ล่ะคะชอบไปที่ใครคะ
ครับ
ผมชอบไปที่โชคปีชากรสกุลเชื้อครับ ได้
เพราะว่า
กระดูกการผ่านมวยดีกว่าอาวุธรุนแรงกว่า ส่วนรุ่งเพชรเป็นมวยจังหวะฝีมือเหลี่ยมตัวแพรวๆวันนี้ครับถ้าโชคปีชาไม่ไปพลาดโดนศอกหรือหมัดบวกหล่นไปก่อนวันนี้ผมดูว่าน่าจะชนะเพราะต่อยช่อง7สีครับเพราะแฟนมวยกองเชียร์ในห้องส่งชอบเหมือนทรงโชคปีชาครับ
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะนี่ก็เป็นนะคะการวิเคราะห์ฟันธงของวันนี้นั่นเองนะคะทั้งสองรายการทั้งมวยไทยเจ็ดสีแล้วก็มวยดีวิถีไทยนะคะอย่าลืมติดตามรับชมมวยให้สนุกนะคะแล้วก็กลับมาติดตามนะคะรายการมวยจริงสปริงนิวของเราได้ใหม่นะคะสัปดาห์หน้าเปลี่ยนเวลาเอาใจคุณผู้ชมค่ะเป็น
ครับ
10 โมงเช้าอย่าเปิดมา
พอทางบ้านบ่น
11 นาฬิกานะ
แฟนมวยทางบ้านบ่นว่า
ไปดูมันไม่ทัน
เวลาดูมวยไม่ทันนะครับต้องดูนี้เสร็จปุ๊บต้องตีไปดูมวยตู้
ใช่ครั้นจะขับรถไปนะคะดูผ่านสมาร์ทโฟน Spring News Live ไปก็เดี๋ยวอันตรายอาจจะไม่ถึงสนามมวยนะคะก็เลยเปลี่ยนเวลาให้
อันตรายครับ ครับ ท่านผู้บริหารก็เลยใจดี
ค่ะเปลี่ยนให้เรา
ต้องขอขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยครับที่อุตส่าห์ปรับเวลาให้กับทางเรานะครับ
นะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะสอบถามข้อมูลมวยเพิ่มเติมนะคะที่เบอร์พี่ตีแล้วก็เบอร์ของอาจารย์ได้ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของหน้าจอนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า 10 โมงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ